ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีเครื่องมือหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ ผมอยากนำเสนอมากเลย นะครับเป็นเครื่องมือที่ผมใช้งานมา นานมากแล้วแหละ แล้วก็ หายไปก็ หลายอันนะครับผมก็ซื้อใหม่มาหลายอัน เป็น เจ้าคัตเตอร์นะครับ ยี่ห้อออนฟ่านะครับ Made in Japan นะครับอันนี้ Japan แท้นะครับ กล้องก็ไม่ชัดนะครับกล้องไม่โฟกัส ในราคา ที่ใครหลายคนบอกว่าเฮ้ยมึงเวอร์วังอลังการเปล่าวะ แค่คัตเตอร์เองซื้อทำไมสองสามร้อยนะครับ ก็คือ ผมคิดว่าผม ชอบนะครับ ในตัวของยี่ห้อนี้ผมก็เลยซื้อมา ใช้งานนะครับ นี่ครับ มันก็ คัตเตอร์ทั่วทั่วไปนะครับ แต่มันไม่ทั่วไปก็คือมันเป็นคัตเตอร์ประเภทแบบ hard work นะครับ hard work ก็คือ มันแข็งมันแข็งแรงนะครับ เอาไว้โยนใส่หัวหมาปาหัวเด็กก็ได้นะครับ หรือใครที่พูดไม่เข้าหูก็ปาใส่ได้นะครับตัวนี้ อันนี้แข็งแรงครับไม่แตกไม่หักครับรถเหยียบก็ไม่พัง อาจจะ ลูกเลื่อนอาจจะหักหน่อยนึงนะครับถ้ารถเหยียบ นะครับ ไม้มีดที่เขาแถมมาก็เป็นของออนฟ้านะครับออนฟ้าแท้เลยนะครับ ตัวนี้ ทำไมผมถึงบอกว่า ซื้อมาหลายตัวนะเพราะว่าใส่กระเป๋าแล้วมันร่วงหายนะครับผมก็เลยซื้อใหม่หลายตัว ประมาณนี้ครับ ตัวก็ประมาณนี้ อันนี้เขาจะเป็นแบบหมุนนะครับแบบหมุนล็อกนะครับ ซึ่งแข็งแรงมาก แข็งแรงมาก หลายหลายคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ย ใบมีดมันสลับทางกันหรือเปล่า ใช่ครับใบมีดตัวนี้มันสลับทางกันนะครับ เพราะว่ามันเหมาะกับการใช้งานของผมนะครับผมก็เลย ปรับแต่ง ให้ใบมีดหมุน ให้ตัวใบมีดเนี่ยสลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะสังเกตเห็นปลายของใบมีดนะครับมันจะไปอยู่ฝั่งนี้ครับ ถ้าใครสังเกตพวกมีดคัตเตอร์นะ มันจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ แต่เนี่ยผมให้มันคมมันกลับมาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่า มันถนัดกับการใช้งานของผมนะครับ ผมใช้ปอกนี้แล้วผม มือหมุนหมุนเข้าหมุนออกประมาณนี้ครับ นะครับ อยู่ประมาณนี้ ปอกสายไฟหรือว่า ตัดนู่นนี่นั่นก็แข็งแรงนะครับเอาไว้เหลานู่นนั่นก็แข็งแรงมากยี่ห้อนี้ เป็นหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับสำหรับใครสาย สะสมเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆที่มัน ดูดี มีราคา และที่สำคัญที่ผมชอบที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะครับ สำหรับเจ้าคัตเตอร์ตัวนี้ ออนฟ้าครับขอบคุณครับ